สำบายดีพี่น้องมื้อนี้มาอยู่กับ หมอบ้านนอกคือเก่าพี่น้องเอ้ย หมอบ้านนอกสิไปเบิ่ง บ่าวสีเพิ่นตึกแห เอาปลาแซลมอน บ้านเฮาพี่น้องปลาแซลมอนหวย กำลังไปเบิ่งเพิ่นเพิ่นตึกแล้วตอนนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นเพิ่นงมปลาได้บ่ ไปเขาเบิ่งนี่อย่าลืมกดติดตามให้หมอได้เด้อพี่น้อง ฮอดพันซับไวๆพี่น้องเอ้ย กำลังไปเบิ่งพี่น้อง ไปลุ้นน้ำกันว่าเพิ่นสิได้หรือบ่ได้ปลาคอใหญ่หรือว่าปลาแซลมอนลาวเฮาพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเพิ่นกำลังตึกอยู่ช่วงนี้ โอ้ยโมลี่แกบ่ได้นุ่งฮอดเสือไหมเลย คิงข้ามลงหมุดเอารอด อ่าตัวนั้นใหญ่กว่าตัวนี้นะฮะ ถึกปลาคอใหญ่
ไม่ได้มันกินปลาเลี้ยงเลย
ปลาคอใหญ่พี่น้องไอ้ตัวที่สอง
ตัวนั้นตัวที่สอง
มาจีวันกำลังลอย คิงข้ามหมอถือจีวันเอิ้นคิงข้าม ปลาคอใหญ่พี่น้องต้มปลาคอใหญ่
อ้าเลือด
น้องบอซี่ได้ปลาคอใหญ่ผู้
แต่ละจ่าจีวรเสียไปสิลูก ไปย่างไปซะลูก เอามามันขวมเด้อ
บอซี่กำลังปลดปลาคอใหญ่มันเข่าหัวมันได้นะมันเข่าอัน
จีวรสิได้กินต้มปลาขอแล้วขนาดนะ
เข่าเจียว
ยืมแล้วซะเล็ก
ว่านแห่ได้ปลาคอใหญ่พี่น้อง ปลาคอใหญ่ถือแห่ผุนในพานผุนปาดผูข้าวจนพูนเลย
ไปผ้าผ้าปลาตกลงหัน โอ้ยบ่ทันนั่นนะ โอ้ย ได้บ่ลูก
เบิ่งเบิ่งผู้สิเก็บปลากะ ใช่เลย ผู้ ผู้สิเก็บปลาผู้ตาสินน้อย
เยี่ยม
ตาสินน้อยเก็บปลา
หน่อยคงหน่อย
เอามาเบิ่งจีว่านะมา
ถ่ายคลิปแล้ว
เทิงบ่ ดึกขึ้นแล้วก็จะจองอ่ะ ห้วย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 
หาสีแหม่มันนะ
เอาจีกเบ้ากะยะ
เพื่อล้างเปิดบนแล้วบ่ยะ
เออมันหันว่า
โอ้
ชิวในหนึ่ง
ไม่ได้ถ่ายบ่ตอน
บริท่ายชอบตอนปีนนะ โอ้ ใช่มั้ยนะ
เอาลงอีกเอาลงอีกผสมดอก
ใช่มั้ยกับผสม
แต่มันก็จะสมหรือบ่
ไอ้นี่มอนนี่ไง
กกมันก็บักยังที่จะกูปต้อยมามึงเชื่อปะ
โอ้ยกูต่อยใช่บักละลายเนี่ยมันทำผสมนี่
มอนถามเนี่ยมอน
ว่า ผสมครบแล้ว
อีโม่ไปอีกแล้วนะ
สมจะต้มปลาคอ จะสีปีนลงแต่กรงไม้พองหนึ่งเนี่ย
ไปดึงเพราะว่าปีนลงจังหวัดแดงข้างหลังมัน
ยังไม่หัก แดงอยู่
แดงไม่ฮัก
งาวหัก
งานมันฮัก งายลังไหลไปเลย
สวย
แต่ยังสตึกอีกอยู่เลยนี่ จมประคอใหญ่
ต้มปลาคอใหญ่ มาแล้วขับปงลงยังฝน
คงบ่เห็ดแบบ คงบ่เห็ดแบบเป็นโต
มาไข่พอมาเลย
แต่มันหอม
นั่นนี่
เออตัว
ต้องเศร้าอยู่นี่ก็จะเห็น
ของลูกจะให้ลุง
มาเด้อ
ก้อนกินได้บ่
อ่ะอีมันมานี่ ถ้ามึงจะเอานะไข่มันนะ
แล้วก็ตกบ่
ช่องพ่วงเลยนะคะ
เฮ้านั่งน้ำโอ๊ย
ขึ้นมาขึ้นมาลูกหลานขึ้นมา
อ้าวตายบัดนี้กินคำ
ยับยับยับ
อ้าวจีวัน
อย่าปันกันลูกปันกัน
ยับ
อืม
และอันปงลงไหนอยู่นี่
ขึ้นมา
ปองไว้อ่ะ
อุ้ยไข่ไง
เอามันเอาเอาไว้ใส่กระตาให้ไปจ้าเนี่ยลูก
โอ้ยบ้านนี้ซะก่อนเป็นอะไร
เล็กหน่อยเฉียดขวมเฮ้ย
อืม
เฉียดขวม โอ้ยมันไรไร
อยู่ไสก็แห้งสิขวมพังนะผู้ซ่อนกันเทิงเอาเอา
อืมเอาไว้ในหม้อมันอะไข่กว่า
เอา
เขาสั่งกับกินบ่ กินอะไร
เอาคนไว้เทิงนี่
ไข่ไงอันนี้ของเฮา
อึ๊บ
โน
เดี๋ยวหดกันบ่ได้กินซ้ำ
อืม
หมูบี้เอาลงเลยหมูบี้
พี่มากินเนื้อมอนพี่
หมูบี้
ไข่ไงเนี่ย น้ำไอหมอน
ไข่ใหญ่
น้อยก็จะได้ไข่
เนื้อมอนกับไข่คือกัน
นี่น้าหมอนกับไข่ไปน้าหมอนไปนี่
ไงกว่าเฮา
มีแต่ไข่กับไข่
นะ น้าหมอนไป
หมดเวลาหลาย
มันอยากข้าวอยู่เนาะ
ก็อีโมนี่นี่ก็ย่างอยู่
กินอะไรอย่างวะ
อืมเอาเอาเอา
ไม่แต่ไข่ขนาดจีวันเอาข่าวอ่ะ
อีล้าสารเขาลูก
เนี่ย
จีวัน
ก็ไหวชูเอาบ่วงมาอีกที่เป็นสารชูเนาะ
จีวันข่าวเนี่ย
ในรถนะบักลาย
ไปเอามาในบอนบ่วงในรถนะลูก เอามาในลูก
เทียงกันกินข้าวพี่น้อง ญาติกันกินข้าว
เอาบ่วงมาในลูก
เออ
ไข่มันชื่อว่าสิญาติเนี่ยกันกระดอกกระเดียดนี่นะมีแต่ไข่นี่
โมก็ค่อยโม
หนักไม่จะไข่มันนะ
มีแต่ไข่ชื่อว่าสิญาติกันกระดอกกระเดียดนี่นะ เอ้า
เออยังไข่ปลา
จีบอนน้ำ
มีแต่ไข่ปลาแล้วนี่นะ
สบายกินรู้แซ่บบ่
เนี่ยมันก็ลายหนึ่งไข่ปลาจะเทียงกันเทียง
จีบอน จีบอน
อ่าจะมันเย็นอย่างกิน
อืมแซ่บอยู่
มันเย็นอย่างกินมันเย็น
เอาตัวมาหลาย
ตอนนั้นเพื่อน
อย่างกิน
โพด
คุณเอาบ่วงนะ
นั่งร้อยจากกิโล
กิโลลายลอย
จากกิโล
เอาออกมาให้มันกิน
ถ่ายกินน้ำกัน
มาบ่วง
เทียงกันกินเขา
เทียบเทียบถึงเอาเลย
มา มา
เป่าเลยตัวเรามันหอมเด้อ
บีบกันกันกับขิง
ตั้งมาลดลูกค่ะมันเย็นตั้งมาลด
เขากินจะไป
อืม ถึงไปสดไข่
เขากินจะไปเลย อันนี้ของเขา เขากินให้มันเย็นซะก่อน
ทิ้งคือว่าบกินเหรอผมครับ
นี่เลย โม่
ไอ้บ่วงในอีโม่นะมาเนี่ยมันมึงบอกกินเขาบ่
บ้านบอกกินข้าวบ้าง
มึงแบบอาม่าอาม่ามึงไข่โม่เลยยังกว่าไข่ปลานะมากินเขาแล้วนะมึงเป็น
อืม
อืมเอามา
บ้าบ่
มันจะ
อยากก็ไม่ต้องทำมันเบิดอาม่าให้พอมึงกิน
อืม
กูก็แล้วอยาก จริงมันดูเด้อ
แซ่บบ่จ้ะวัน แซ่บแห้งบ่ เสียงสดน้ำตรุดเลย
หมักสวยงามเนาะ
อืมมาก กินข้าม ก็เป็นน้ำแม่
คือข้ามกับหมักดำไง
กินข้าม
หมักยากมันก็หมักสด
มันพอไล่เขาจ่อยไปน้ำหมดแล้ว
เอ้ย โอ้ยบอกคนคนหลาย
อ้าวพ่อไปกับเขาจ่อยถ้าจ่อยนางหนาพ่อ
ไปลูกมาลอย
ไปกับไปกว่า
เอาขึ้นเบิดเปิดน้ำสิจูบตะกร้าสิบ่มีอีกนะ
ตัวเองเนี่ยอยากขอสาวจ่อยสาวจ่อย
อ่าฝนตกหมดเลย <laughs> ฝนตกฝนบ่ตกเลย
ตำกับตามจำได้จำหนึ่งก็พอ
ฝนมาตกก็หามันเป็นตัวจูบแต่กล้าตายชั่วแล้ว
จานจาน
เสียสนามมันซะ มันปลาใหญ่ผมอยากแค้น
เนี่ย ผักเลย
อืมก็ชิ้นเนี่ย ไม่หัก
อันนี้กินมาคุณแนว
น่ะ นม
แซ่บบ่
แค่
แซ่บดิฉันมึงนะมึงจะไปสม
ยังหนัง
มันมีคำว่าบ่จักบาทบ่
หมู อืม
แซ่บนะหมูเนาะ อืม
ไอหมอนเนี่ยไปไหนกิน
เที่ยวมันกินข้าวกับยัง กินข้าวกับ
อืม
ทอดหมู
ทอดหมู
ยำ ยำ ยำ
อืมอืม นมมันแหละกิโล ให้จมไปนี่ใหญ่กินเที่ยว ถึงมา
ไข่หรือเปล่านี่คือเนาะ
ให้ร่างแก
อืม
ใช่ค่ะ
ปลาในไข่ตอนนั้นคำแม่นว่าเอาขึ้นกินเนาะ
ไข่
ถ้ามันไข่ออกจากกินเถอะนะ
หอยไข่จีวรมันก็บ่หายละ
ไข่เยอะ
มันไข่ไข่แล้วละลายอยู่
บัดแล้ว
เบิดแล้ว เหลือแต่ไข่อันนั้นมันแล้ว
ไข่มาแล้วไข่มาแล้ว
ไข่ครับโอ้
เออเหลือแต่ไข่น่ะจีวร
อะไรที่ว่า ไอ้ไข่ไข่โม่แน่ ไข่เปล่า แถมไข่หนึ่ง
เบิดแล้ว
นี่
อืมเบิดแล้ว
นี่
เบิดแล้ว
นะนั่นในแก้มมึงอ่ะ
อันนี้มั้ย
เอาในแก้มนะ
มั้ยอันนี้ นี่
อืมพอ
นี่แกนี่
เอออืมกินแกะ
แล้วทิ้งคนเดียว
เบิ้งรูปพุงนะ กินหยัดขยัดไส้อะ
อย่าเห็นน้ำมัน
ของเฮา
ข่าวอยู่หน้าแล้วมันแสบบ่กินครับ
อาหารมันลงอาหารมัน ของห้าม ของมึงจะห่อ
สามหอยหมูน่ะ
ป้ากินมันสามห่อผม
มึงก็เอาไปเปลี่ยนมึงก็เอาไปเปลี่ยน
โบได้เขาขานงาน
อาหารมันโอ้ยมึงบ่เมื่อติ
หยาดกันกินขนม
หากิน